นี่มึงทำอะไรกูอะ
ทำอะไรงั้นเหรอ กูก็ฉีดยาให้มึงไง
มึงทำแบบนี้กับกูได้ไงมึงทำแบบนี้กับกูได้ไง
โถ่ย พี่ตอนนี้ทำเป็นมาโวยวายเมื่อกี้มึงอยากอะไรกูอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ไอ้ชั่ว
ไอ้ ยุ่งกล้าตบกูเหรอฮะ
หยุด อย่าขยับ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงจับกูทำไมกูไม่ทำอะไรผิด
หลักฐานคาตาขนาดนี้เนี่ยยังมีหน้ามาแก้ตัวอีกเหรอฮะ
เฮ้ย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 อย่าพูดมั่วซั่วนะเว้ยคนเนี้ยแฟนกู
แฟนงั้นเหรอ ตอแหล มึงไม่ต้องมาโกหกเลยเพราะว่ากูเนี่ยมีหลักฐานเว้ย นี่ ทำอะไรวะ สงสัยวะ ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน เฮ้ย ขาผู้หญิง เหมือนเป็นลมด้วยอ่ะ เฮ้ย แย่แล้ว แจ้งตำรวจ แจ้งตำรวจ
ใช่ค่ะคุณตำรวจ มันไม่ใช่แฟนหนูค่ะ เรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะคุณตำรวจ
โอ้วันนี้น้องหวานแต่งตัวสวยจังเลยนะจ๊ะ
แหมแหมแหมพี่ก็ปากหวานจังเลยนะคะพี่
แล้วนี่น้องหวานอายุเท่าไหร่แล้วเหรอจ๊ะ
อายุยี่สิบปีค่ะ
เออน้องหวานจ๊ะน้องหวานอยากกินอะไรเพิ่มไหมจ๊ะสั่งได้เลยนะจ๊ะ
อืม ไม่ดีกว่าค่ะพอดีน้ำหวานกลัวอ้วนนะคะพี่
ไม่อ้วนหรอกจ้ะแบบนี้แหละเขาเรียกว่าหุ่นกำลังดี
อืมแหมพี่ก็พูดไป พี่ น้องขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
จ้ะจ้ะจ้ะรีบมานะจ๊ะ
ค่ะ หวานมาแล้วค่ะพี่
น้องหวานคอแห้งไหมจ๊ะ
โอ้คอแห้งมากเลยค่ะพี่
นั้นดื่มน้ำก่อนสิจ๊ะ
อืม ค่ะ อืม สดชื่นจังเลยนะคะ
ดื่มเยอะๆเลยจ้ะ
หมดแก้วค่ะ
โอ้ เออ แล้วนี่น้องหวานพักอยู่แถวไหนล่ะจ๊ะ
อืม พักอยู่แถวนี้ใกล้ๆอะค่ะพี่
แล้วพักอยู่กับใครล่ะจ๊ะ
พักอยู่คนเดียวอะค่ะ
เอ่อว่างๆพี่แวะไปเที่ยวหาได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ โอ๊ย รู้สึกร้อนๆยังไงก็ไม่รู้ค่ะพี่ ร้อนวูบวาบไปหมดเลยอะค่ะพี่ เฮ้ย ร้อนจังเลย พี่คะ น้องรู้สึกเวียนหัวยังไงก็ไม่รู้ค่ะพี่ อืม น้องขอตัวกลับบ้านก่อนได้ไหมคะ
เออ ให้พี่ไปส่งไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
เสร็จกูแน่
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้ค่ะ จับตัวมันไปเลยค่ะ
จ้า จับตัวมันไป
เฮ้ย ปล่อยปล่อยกูทำไมปล่อยปล่อยกูไม่ไปปล่อยกูสิวะ
ขอบคุณนะคะ
นี่น้อง พี่จะบอกอะไรให้นะ คราวหน้าเนี่ย น้องอย่าไว้ใจใครแบบนี้ง่ายอีก แล้วต่อไปเนี่ย ถ้าน้องจะไปกับใคร ควรจะบอกญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆของน้องไว้ด้วยนะ คนเราเนี่ยรู้หน้าไม่รู้ใจอ่ะ นี่พี่ว่าน้องรีบไปโทรหาคนที่บ้านให้มารับน้องไปโรงพยาบาลตรวจสุขภาพดีกว่านะ
ขอบคุณนะคะพี่ ขอบคุณค่ะ